ฟาร์มอะไร
ไม่ฟาร์ม
โอ้ปื๊ด
มา มาเอาทรงไปก่อน
เพิ่งจะมาปื๊ด
ลุงลุงมายังลุงมายัง
ไม่รู้
ให้ลุงเห็นหน้าก่อนเราจะไปละ
โอ้ คุย ขยันจัดเลยดิ มึงไปไหนมา
อะไร
มึงไปไหนมา
ธุระอีกธุระนิดหน่อย
อ๋อ เคยไม่ ไม่บอกเฮียอะไรเลย คิดว่ามึงไม่มา แต่อยู่อยู่นี่ก็หนุกนะไม่ได้แย่นะเปิดฟาร์มง่ายจัดเลยอะ ฟาร์มง่ายเหี้ย
ไม่เอา เห็นต้องไปเก็บพงเก็บผักแล้วเหนื่อย
เออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปเก็บขายยางเดียวไอ้เหี้ยอันแดง ทำแค่ งานงานดำอะไม่ต้องไปทำงานขาวกูไม่ได้ทำงานขาวเลยกูไปแค่เลี้ยงหมูทำ quest เฉย
ประเทศลีกี่โมงนะ
ๆหึ
ประเทศลีกี่โมง
ไม่รู้ว่าสี่ทุ่มมั้ง อืม อืม
เอาฟาร์มดิยืนทำทรงเลยอ่ะไปดิ
อะไร
ฟาร์มดิ
ฟาร์มอะไร
ไม่รู้พาไปฟาร์มหน่อย
กูไปงัดบ้านมาเนี่ยมึงกูอะไรอะ
พาไปฟาร์มอยู่ดี
ฟาร์มอะไร
ไม่รู้
นี่ไม่ใช่รถกูเนี่ย
ขโมยรถใคร
ไม่รู้อะ อือฮึ ใครบังคับไว้ฮะ
ทำเนี่ย ขับมาแม่งปรับไปห้าร้อยบอกฝ่าไฟแดง กูจะรั่ว
ฮัลโหลครับพี่ชายขอรถคืนนะครับ
ไอ้ยรถคุณปะ
ใช่ครับใช่
เอาแล้วแล้วรถผมหายไปไหนอะผมก็ว่าอยู่ เนี่ยผมสับสนไปหมดเลยเอาไปเลยครับเอาไปเลยผมก็มาพาเหมือนกันเนี่ยไอ้แล้วเห็นรถผมไหม
เอาดิ เอาดิ
ไม่เห็นนะครับ
อ่ะเดี๋ยวรถกูหายไป สามนาที เจียมานี่มานี่ ฮัลโหลครับผู้ผู้จัดการไหมครับ
เอายังครับ
ยังครับยังครับ
เรื่องด่วนครับเรื่องด่วนเรื่องด่วน
อะไรครับพี่
อะไรครับ
นู่นครับลองลองผู้จัดการอยู่ครับ
ไม่ไม่ไม่ผมผมจะคุยกับเจ้าตัวอืมมันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องพิซซ่า
อ๋อไม่ไม่น่าอยู่ครับ
โอเคครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับพี่
เอ้ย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 เจิดลูกพ่อมากี่โมงเนี่ย
ไม่รู้
โอ้โหเหี้ยลูกจริงวะเนี่ยจัด
แต่แต่วันนั้น ครับบอกให้บอกอะบอกให้ให้แล้วนะครับ
อะไรนะครับ
วันนั้นมีคนมาบอกให้อะไรอ่ะ
โอ้ไอ้พี่เป๊ก็ไป
ให้อะไรอะ
หามึงมึงก็ไปหาเชื่อนะ เดี๋ยวจะกระทืบมึงทีละ
เดี๋ยวมานะ
ผมบอกให้แล้วครับ วันนั้นอ่ะ
กูจะไปกระทืบมึงทีหลังถ้าพ่อกูมาด่ากูอ่ะแค่นั้นแหละ
เนี่ยอยู่หลายคนแล้วเนี่ยไปไหนดีเนี่ย
กูจำมึงได้ด้วยไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ใช่ผม ไม่ใช่ผม ไม่ใช่ผมวันนั้นอ่ะ
ไปสักที่ได้ไหมกูวนมารอบที่สามตรงนี้แล้ว
ว่าไงเพื่อน
เหรอครับ
เหี้ยผมปัดทวิตมาโคตรปัดอ่ะ
ครับครับพี่ว่าไงครับ ว่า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 ไงครับพี่
มันเปล่าเปล่าเปล่าครับ
ทำที่สบายใจไม่ได้เดือดร้อน
โหจีเด็กโคตรไกลอ่ะ
ฮะ
ใครอะไรอ่ะ
อะไรวะนะ
ลุยลุยลุย
นอกเมือง
ยังไงเนี่ยพี่ปืนยังไงเนี่ยหืม
ลุยลุย
ไม่ไม่ใช่ครับ
เนี่ยชวนชวนเอาทริปเอาทริปอีเหล็ก
พิซซ่าไหม
งาน
พี่ไปส่งมาจ้ะ
เบรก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 มานี่หน่อยดิเบรกเบรกเบรก
งานสะอาดไม่ไม่ทำครับ
โม นี่คือพี่จะทำอะไรบ้างเนี่ยพี่ปืน
ปะมึงไปกับกูสองคนแบบไปไปในรถมึงอ่ะ
อะไรไม่มี
เอารถกูไป
ปอดมือมั้ง
พี่บอสพาไปฟาร์มดิรอหาเลยล่ะ
ปื๊ด มันมันมันมีคนขอไอ้รับคนเข้าแก๊งอ่ะมันอยู่ไอ้เนี่ยอ่ากะลาดกะลาดเนี่ย กะลาดบะแก๊งมันอ่ะคือกะลาดแดงเว้ย
กระดาษแดง
เออ
เออเอามาเลยมามา
มึงมึงไปฟอร์มขอเข้าแก๊งดิ
นี่ไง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 ไอ้เหี้ยมันสองสีขาวเนี่ยผมเห็นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืมก็ปล่อยมันเออ
แล้วทำไมมันรับแกงแล้วเป็นไรอะ
ผมยังไม่รู้เรื่องเลยพี่เฟิร์ส
แล้วมันแล้วเป็นอะไรนะเข้าแกง
มันรับคนเข้า จะไปไปไปทืบมันไง
เอาแก๊งแม่งอะไอสัตว์ไม่มีทีซีด้วยกูบอกให้หวานเจี๊ยบอะ กูตามจนลูกบวชไม่มีทีซีอะ
อ้าวแล้วทำไมมัน <coughs> ทำไมมัน รีห้าทุ่มไหนบอกมีรีแค่นี่ หกโมง
กูจบกับมันกูว่าจะไล่แทงแม่งเรื่อยๆไอ้เหี้ยจนกว่าจะแม่งให้ เอ็ก เอ กูหนึ่งคันอะกูเรื่องจบเลย
มันมี เอ็ก เอ เลยเหรอ
ไม่มีแต่กูจะไถจากมันไง
อ๋อ
มาเสลอแทงพวกกูก่อน
เข้าใจละ มันไม่ไหว มันโดนลูปนิดหน่อยแต่มันก็งอแงแล้ว
มาเปรี้ยวไอ้เหี้ยมาไล่แทงโม่ไอ้สัส มีของละห้าว ใช่ป่ะไอ้หนุ่มยืนฟังมันเลยดิ
ครับ
ยืนฟังมันเลยดิ
ใช่อยู่
เอ็งมีแก๊งป่ะเนี่ย
ครับถามผมเหรอ
ใช่
ไม่มีครับ
โอ้ดี แล้วชีวิตเอ็งจะเอาอะไรต่อวะ
ไม่รู้ว่าเงินแดงสักห้าพันทำตู้มั้ง
แค่นั้นเหรอแล้วไม่มีหักแก๊งอยู่อะไรอย่างงี้เหรอ
น่าจะไม่
โอเค ชีวิตติดหลักสุด หาสาวใช่ไหมเนี่ยอันนี้ดูทรงหาสาวแล้วเนี่ยจุดมุ่งหมายเราเนี่ย
เออไม่อะ
อืม นี่แหละพูดมากันทุกคนแหละ
จริง
เอาภาพลักษณ์ไว้ก่อนใช่ปะตอบคนอื่นเอาภาพลักษณ์ไว้ก่อน แต่การแต่แอบไปทำอีกแบบหนึ่ง
เออไม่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 
อ่ะปื้ปื้ไปเผารถปะน่าจะเผาได้เลยปะ เปิด
ไม่
เดี๋ยวกูให้งานมึงมึงไปถามมันชื่อแก๊งอะไรบอกว่าขอขอเข้าแก๊งใหม่
เอา เอาจบ
อะไรนะ
ไปทำงานยากไหมเอา
เฮ้ยงานง่ายเอ้ยสวัสดีเอ้ย
สวัสดีจ๊ะ
สวัสดีครับพี่พี่สารขอบคุณมากสำหรับยี่สิบเจ็ดเดือนครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ เนี่ยเดี๋ยวกูให้งานมึงมึงเข้าขับไปถามว่ากูกูกูจอดไกลๆว่ามันแก๊งอะไร อ่ะปึ๊ด ไป
อืม
ไปถามมันอยู่อยู่แลนด์ข้างบนเนี่ย มันไม่อยู่เหรอ
เออไม่อยู่
มันไปไหนวะ หนีแล้วเหรอวะกูเห็นยังเปิดรับคนเข้าคนอยู่เลย มันชื่อโมโมอะ โมโมเฮียอะไรไม่รู้เปิดรับคนอยู่ ไม่ได้ลงกูไม่มาวะ
ไปไหน
งัดบ้านเป็นไหมมึงอะ
สบายป่ะ
หลบหลบหลบแค่เลเซอร์พอเป็นไหม
ทำไมอะ
งัดให้หน่อยดิหลังนึงอะ
มาดิ
มันงัดเหมือนตู้เซฟเลยตู้เซฟงัดร้าน
เออ
เพราะว่ากูงัดไปแล้วไงมันงัดที่ซ้ำไม่ได้ ไม่ค่อยอยากไปหลังอื่นไม่ไม่ชัวร์เลเซอร์ เสียดายที่งัดมันแพง
งัดหลังไหน
หลังโกดังอะโกดังมืดอะ
มันไม่เป็นเอ้ยเป็นอยู่
เป็นไหม
เป็นเป็น
เลเซอร์มัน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 น้อยไง แค่มันยากตรงทางลงเฉยๆที่เหลือก็ง่ายแล้วแม่งโล่ง แต่บ้านไอ้งัดบ้านตรงถ่ายหนังมันงัดไม่ได้ตู้ไหน แม่งกดจีระเบิดประตูไม่ได้
เป็นเป็นเป็น
<laughs> เดี๋ยวสองอันสุดท้ายละ หมดละแม่งเพชรแดงเพชรแดงมันมันใช้เปลืองไว้ที่นู่นมันใช้เม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งเหรอใช่ปะวะหรือสองเม็ด
นะ เฟลแน่ สองเม็ดมั้ง
อ๋ออันนี้ก็สองเม็ดแต่ไอ้นี่เพชรแดงมัน ก็หาเอาเรื่องอยู่อะ
หาจากไหนโอเล็กเหรอ
ช่วงแรกๆอ่ะ โพลิกได้น้อยแม่งได้จากการบนงานบนแม่งเก็บเหมือนกันอะโคตรช้า
แถวนี้เลยเหรอ
ใช่รถแม่งหนียากเหี้ยจอดแอบตำรวจ